สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีตอนที่สวยๆในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเรากำลังสิ ซอปาปายา ปาปายาปาปายาหรือว่ามะละกอพี่น้องเอ้ย เนาะ มังหุงนั่นแหละเฮาสิตำมังหุง ตำหุงสู่พี่สู่น้องกินกับมื้อนี้เนาะสู่แม่น้องเต้นกินสิลงมือตำเองเด้อพี่น้องเอ้ยลงมือตำเองเฮ็ดเองมื้อนี้เนาะ เบิ่ง ว่าไผสิ แซ่บกว่ากันกับเชฟหมีเพิ่น เนาะกับบ่าวหมีเพิ่นไผสิแซ่บกว่ากันฝีมือเฮากับฝีมือบ่าวหมีเบ้ยพี่น้องเอ้ย สิไปเอ่อ สิไปวัดกับฝีมือบ่าวหมีอีกสิไปเปรียบเทียบกันอีกได้นี่นะ เนาะกุ๊ก กุ๊กประจำกับกุ๊กอิหยังก็ กุ๊กจำเป็นอืม กุ๊กประจำกับกุ๊กจำเป็นว่าซั่นซะเฮานี่คือกุ๊กจำเป็นซื่อๆดอกที่จริงเฮาก็ฮู้อยู่ ตำมังหุงมังเอ้ยนะก็ฮู้จักอยู่ดอก เนาะ เฮาก็ตำเป็นเฮ็ดเป็นอยู่ เดี๋ยวมันสิลองเอา เผ็ดๆเลยพี่น้องเอาจวดๆเลย ซอกก่อนซอกซอกกาบมันก่อน <coughs> ใส่เหล็กซอเอาโลดมันจัง มันจังคักอืม อืมเส้นแลบ บ่คัก โอ้เส้นแลบเส้นแลบบ่ถนัด ใช้มือโลดคะแนนนี่ <coughs> ถ้ากินดอก มือโลด มีดสับโลด โอ้บางลีมังหุงก็ดิ กุ๊กเก่าได้นี่เด้อกุ๊กเก่าเด้อนี่กุ๊กในร้านอาหารเก่าเด้อนี่ จะเบิ่งลีลาลวดลายการเฮ็ดนั่น ว่าเป็นกุ๊กหรือบ่กุ๊กก็ดี ว่าเป็นกุ๊กหรือเป็นเชฟ อย่าไปซับหัวปูมือเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ซับหัวปูมือนี่ก็อีกแล้ว สิบ่ตำเฮามักหุ่งไปแล้วซับหัวปูมือนี่ อ่ะโก้ย ปวดแขนในบาดนี่ ซอไปซอมาก็ปวดแขนเลย ว่าซะไปก่อน ใส่มะขามมะขามมะพริกพี่น้องก็เสียดายมะพริกนี่ ถ้าบ่มีมะพริกมะพริกแดงไหม พริกซุปแดงนะ ตัวนั้นมันจะเข้ากันตำมะฮุงนะ เอามาใส่พริกแห้งแทน บ่มีมะพริกอันนั้นพี่น้อง แซ่บคือกันเนาะ พริกอันนี้ก็สิแซ่บคือกันนี่ล่ะ ใส่ลงไปยังห้าสิบเม็ดนี่ ตามตามตามให้มันเข้าให้มันแหลก ใส่พริกใส่กระเทียมมะขามหน่อยลงไปแล้ว คลุกก่อนให้มันแหลกก่อน คลุกพริกให้มันละเอียดก่อน ฮ้อน ถั่วฝักยาวลงไปตำใส่ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้เชฟรอนหน่อย เสียดายบ่มี บ่มีอิหยังพี่น้อง มีหมักเล่นไหม น้ำตาลนิดหน่อย ผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาร้า เทลงไป หนึ่งขวด น้ำปลา มันหูไปแล้ววะ มะนาว มันหูไปตี้ เชฟหมีกับเชฟรอนอ้าวมะนาวหนึ่งลูก ไม่ต้องทิ้ง อืม อืม ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม แล้วก็ชิมน้ำมันหน่อยหนึ่ง อืม สุดยอด เอาเส้นลงไป คลุกให้เข้ากัน ซีมีก่อน เพื่อความชัวร์ อืม จวดจัดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืม จวดจวดพี่น้องเอ้ย ส่วงตานอนทันทีโลด
อ่าส่วงตานอนพี่น้องเอ้ย
ยายเงิงไม้นะ
อืมเสพเสพ
ภรรยา พยาบาลพิเศษถ้าพอโอ้ยคือน้อยเดียวหนึ่งอันนี้
น้อยเดียวก็พออยู่แล้ว
แง่หนึ่งเบิ่ง
ดู ไปกินมึงกว่า ฮะย่อไป
กินบ่เบิดจะเถื่อเนาะ
โอ้ อร่อยดีมะเขือบ่ใส่บ่
นี่ สายปลายไปได้พี่น้องจวดๆบ่สีสันหน้าตาผักกระเต็มกระโตกบ่ต้องห่วงโลดนะ
อ่า
คนกินครับบ่คักสำคนกินแหละ
กิน อืม
กิน
กินกิน
สบายดีเพิ่นพ่อใหญ่
อืม
อ่ะสวัสดีพี่น้องกินกับเรือ
อ่าสบายดีกินสม
เอาม่วนม่วนคำใหญ่ๆลูก
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ม่วน
ส้มตำเนาะ
นั่น
อืม
จะน้อยบัดสิกินส้มยังว่า
ส้มตำได้พี่น้องเอ้ย
เออปุ่นน่ะปุ่นน่ะป้า
ส้มตำ
เออ
โตปุ่นปุ่น จนสิบ่ล้มปากพุ่นน่ะโพดโพด
เออเถาพามนี่เห็ดขาดกะบ่
ฟามป้าโตหยกโป
ยกมือให้อีก
เออ
ผ่านบ่
อ้าวเหนียวโป้อีก
หยกโปพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไป จักบ่จัก
โพดอีหลีได้เฒ่าฟามนี่
ผ่านบ่ผ่านบ่
กินน้ำหยกโปน้ำ
ผ่าน
ป้าโตผู้ตำมาคุงกับแม่นพอน้องหลาดตำ
อืม
โอ้
ตัวเองตามเองนะ
ค่ะ เออตำเอง
ชมชม
นั่นแหละ ยายเงิงคือบ่กิน
พอน้องหลาด
บกฮง
อ๋อ
ไปบ่มาห้องก็ห้อง
เออเนี่ย
จึงเด็ก
โอ้ยจักสิชื่อบ่มีถือ ลงลงบ่บ่มีผู้มักเลขดอก สีลงไหม
บ่จักโตที่เอาใช่ไหม
อืม
จักโตมันสิออก
หัว ลงไหมบักนะ
จักโตมันสิออกสิลองมัน
<coughs> นั่นบอก เปิดออกความครับบ่บ่าวของด่าน
เฮาคือยาไวแท้
โหได้ลูกหลานตัวเอง
ลูกขอปัน
อืม
เออหากับไข่นี่แหละ
ออกแล้วก็สิเข้าแทนได้นี่เด้อ
เอาข้ามออก
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอา
อืม
แซ่บกันครับ บ่แม่นสายสายกินส้มนะพี่น้องไอ้สองคน
เผ็ด
เออ
ข้ามออกแล้ว
ทำไมเลย อืม ตามหาติงบ่
แล้วก็
อืม
หากินแหละขับไปติง
โอ้
เขา
เขาว่าอะไร
เขากินเขา
ว่าเพิ่นเลือกเอาสี่คนมื้อน่ะ
เราสี่คนแล้วได้ได้ผู้เดียว เจ้านั่งผู้เดียวเมื่อคืนน่ะ พวกสามจะมานอนทั้งไร
ไผ
เอาว่าผีเปิดไข่ได้นะ
มันเย็นเออมันนอนนะคะ
เราห่อเราอ่ะ อืม
คันออกมาแล้วโล่งโลด
บ่ บ่เอาเราไปนอนเลย
ฮะ
เอาบ่
เดี๋ยวไปต้องบอกไปมันถือกินเขาอยากกินแล้วเนี่ย
สิพิษติ
คิวเองนั่นแหละ
เออบ่ได้มันห่อนะ
โอ้พิษแล้วฮะเอาคิวน่ะ
อืม อย่าเลย
อย่าดิ
เจ็บท้องหุ่นๆหน่อยๆคือจากมือชูมือได้คือจากก็มันเจ็บในท้อง
คือแต่แสบอะไรได้
อืม
กินได้ไหม
หมู น่ะเพิ่นแห้งแต่หึงแล้วเพิ่นน่ะบ่กินสดกินแซว
กินอยู่กัน ครับป้าตัวนอกคอนอยู่ใช้เกามานั่นนั่นนี่
อืม
คอนนี่อยู่ช่วงใดเจใดเกามา แม่นแล้วดังเนี่ยมัน
อืม
หนังข่อยเห็ดที่เขาบอกที่เขาหากระบาด
ถือ
เขาเลยค่ะ
กินแล้วแม่นางมันบ่ได้เบิดจ้ะ
กินเลยนะ
อืม
มาได้ไหม
อืม
อืม
อืม เพิ่นกินไปแต่แซ่บ
อืม
เอากับมันแซ่บเนาะ
เออ
ได้ซะ
เออเขาปวมกินได้แซ่บได้ เฮาก็คือกันตะกี้คัน มันเป็นระหว่างนะ
อืมหลายปีแล้วเขาบ่ได้มื้อน่ะก็ย่อมากินเลยเขากินสามคำ
แซ่บ แซ่บ พอเลิกได้
ไม่ใหญ่บ่ปอง
อือพอเลิกกิน
ไม่ใหญ่
คูณเขาเลย
เออ บ่ไม่ใหญ่
อืมเราเหาะอยู่
ฮ้อน
บ่เอาบ่แม่
หึ โอ้ยจักสิเอาตัวใด เอาบ่
อืมบ่ถือ
บ่จักแนวซื้อซื้อนะแม่บ่เคยซื้อน่ะแม่ดอก
อืมซื้อก็บ่ถือเจ้ ว่านนี่ก็
สาวติง
แม่ใหม่เฮ้ย
สาวติงเด้อจ้ะ
มื้อซื่นนี่ซื้อเลขอ่านว่านนี่เพิ่น
โอ้ยคือเลยคือ
บ่เคยซื้ออีก
บ่เอา มันออกซะ ว่าโอ้ย
กระดาถามมึงคือว่าเลยนะเงยข้อขึ้นมาเรียกยังลุงอ่ะเก้าสามว่ะ
อืม
โอ้ชื่อเก้าสามมันออกเก้าหกบ่ ชื่อบ่ถึงมันว่ะ แล้วพี่บอกของคนบอกขึ้นมันขึ้นโพดบ่ว่ะ
จักสิซื้อหยังแม่บ่
มาถามหลายบอกไงล่ะ
เมื่อคืนนี่เขาอีกแล้วอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่จังหวะเบียง
ยุบใส่หลายๆเนี่ยภาษาติ่งมันก็ได้โอ้ จะกิน
เอามันหมด
ยามันเบิด จะกินอะไรเนี่ยน่ะ สองเสนสำคัญกับผูกขะล่ำกิน ผูกขะล่ำแบบว่าเขา
ผู้นี้อยากผู้นั้นอยากเผ็ดๆสมๆนอน
อดบ่อยู่น่ะนะ เออ กับเพชรสุ่มๆเลยนี่
อืม
อืม
ให้มันเอามากินเลย
ไป
กินกับผู้ขั้นผู้นี้บ่ไปเปลี่ยนซะก่อน
เออสาวติ้งไปเปลี่ยนนะสาวหน่อยออกมา
เฮาผู้อ่อนบ่โซ่ก็ยังฮ้อนเนาะ
อืม
ในบ้านอยู่เรือนบ่อยู่เถียงบ่
เออทำกะสิอยู่แต่ว่า
อืมตรงนั้นแล้วซื้อเลข
อืมเสียงเซลๆอยู่ร่างกายมา
หาคน
เป็นหยัง
เหนียวเปื้อน
ห้าก็บ่ออกไปนะห้า
อืมอย่างหากมันควรถองควรฉี่
กินข้าวฮะเรียกเลยนะ
เฮาบ่ได้กินเนาะ
อืม
เดี๋ยวออกมานอกก็เย็นจ่วยแล้วบ่ติดแอร์
มันก็บ่มีแนวน้ำก็กินเทื่อละแก้ว
อืม
บาดเย็นก็เย็นอยู่นอกนี่ก็
อืม
ได้ฮ้อนมามันก็ฮ้อนเงิน
<laughs> ผัดมันแดดสองมันเหาะเนียน
นี่ลูกชงซื่อๆบ่
อย่าเลย
บ่
ลุยๆเคยละลุยผู้เดียว
อืม
กินถาป้า
แล้วเขาห่มอยู่ยังจะได้อยู่ก็เต็มที่แล้วเนาะ
อืมใกล้นั่งจักสิถือก็ได้
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจบคลิปไปซ้ำนี่แล้วเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เขาเอาเบิ่งมาชมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อฝากไปกด Subscribe ช่องน้องลัดดาวัลนำพี่น้องเอ้ยเอาไปพ้อใหม่คลิปหน้าพุ่นละยังสิกินต่อบ่ได้ยาเด้เนาะปิดคลิปก็มันยาวแล้วพุ่นละสำบายดีสำบายดี